ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย เมื่อก่อนนี้ จะมียาดม สูดดมสูดดม เป็นลม วิงเวียนหน้ามืดตาลาย ต้องสูดดมสูดดมด้วยยาหอมอันนี้ ยาหอมดังกล่าวแล้ว ปัจจุบันนี้ไม่น่าเชื่อเลย คนที่เขาคิดสูตรต้องทำอย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้นะ ต้อง มาทำเป็นเดือนเลยนะ ต้องมาแช่ไว้เป็นเดือน เอาไม่ว่าจะเป็น เชื้อของมัน ไม่ว่าจะเป็น กระบูนไม่ว่าจะเป็นหลากหลายเลย เอามาหมักเอาไว้เป็นเดือน หลังจากนั้นก็เอามาใส่เป็นหลอด หลังจากนั้นก็ นำเอาไปให้บุคคลผู้ที่ นึกถึงผูกพัน และเกี่ยวข้อง พระสังฆาธิการว่าที่พระอุปัชฌาย์ทั่วประเทศ เวลาหน้ามืดวิงเวียนก็อาศัยเนี่ย อาศัย ยาดมดังกล่าวแล้วโดย ไม่ว่าจะเป็น ท่านพันตำรวจเอกสุรเดชก็ดี คุณสมใจก็ดีคุณดวงใจก็ดี คุณวรวรรณก็ดี ทุกคนช่วยกันแล้วก็ทำถวาย ด้วยความตั้งใจดังกล่าว ขอบุญกุศลดังกล่าวนี้ขอให้ท่านเหล่านี้ประสบความสุขกายสุขใจ และก็จะทำอะไรก็ตามมีคนช่วยไม่เป็นทุกข์มีแต่ความสบายใจทุกขณะ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเถิด